ระหว่างมาเดินงานที่สามย่านมิตรทาวน์ครับ ผมมาเจอกับเหมือนเป็นนิทรรศการโอลิมปิกเกม เฮ้ย ผมว่ามันแจ๋ว ไปดูกันครับเนี่ยครับ นี่บรรยากาศแบบ นี่และตรงนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ของ พาราลิมปิกเกม นี่นะครับ แล้วก็ ตรงนี้มันก็เกี่ยวกับเรื่องน่ารู้ครับ เกี่ยวกับ ปารีส โอลิมปิกที่ปารีสนะครับ โลโก้ออกแบบมาด้วยยังไงนะครับ ตัวคบเพลิงยังไง มาสคอตเป็นยังไง เหรียญรางวัลนี่เขาบอกออกแบบโดยผู้ผลิต นาฬิกาเก่าแก่อายุมากกว่า สองร้อย ปีเลยนะครับ แล้วก็มาด้านนี้ก็คือตำนาน โอลิมปิกของไทยนะครับ พเยาว์ พูนธรัตน์ก็คือที่ได้เหรียญทองแดงคนแรกนะครับ เป็นได้รับเหรียญรางวัลคนแรกของ อ่า นักทัพนักกีฬาไทยนะครับ แล้วก็เนี่ยครับมา อ่าเกษราพรสุตานะครับ จาก อ่าเหรียญทองแดง แล้วก็มาสมรักกำสิงห์ นะครับนี่ อุดมพรนี่อุดมพรคนนี้สู้โว้ยใช่ไหมครับจำได้ไหมเอ่ย มาตรงนี้ นักกีฬาที่แบบว่าน่าสนใจในครั้งนี้นะครับ ก็คือมีนักสเก็ตบอร์ดอายุ สิบสอง ปี มีน้องเทนนิสพาณิภัค นะครับ มีกีฬาขี่ม้า นี่ แล้วก็มีโปรกอล์ฟนะครับ แล้วก็มีบิว เจ้าบิวนะครับ เทพบิวนั่นเอง ตรงนี้ก็แบบว่าความทรงจำหนึ่งร้อยปีมีอะไรขึ้นบ้าง ปารีส หนึ่งเก้า หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ นะครับ จัดมาแล้วครั้งนี้เป็นครั้งที่สามนะครับสำหรับโอลิมปิกที่ปารีส มาตรงนี้เป็นเรื่องของสปอตไลท์ก็คืออ่าทั่วโลกครับ มีอะไรบ้างก็คืออย่างอ่ะ วอลเลย์บอล ชายของญี่ปุ่นนะครับ มีราฟาเอล นาดาลที่เป็นนักเทนนิสนะครับ มีทีมชาติ อ่าอเมริกาที่เป็นบาสเกตบอล มีจิมนาสติกนะครับ ราชินีจิมนาสติกคนนี้ก็หวนกลับคืนวงการอีกครั้งหนึ่งอะไรประมาณนี้ แล้วก็มีอะไรเนี่ย ทอมเดลี่นักกระโดดน้ำอะไรอย่างเงี้ยฮะ นี่มาตรงนี้เป็นแลนด์มาร์คของอ่าแลนด์มาร์คของ ปารีสปีนี้นะครับ มีเนี่ยครับไอเฟลทาวเวอร์มีอ่าพระราชวังแวร์ซายนี่พระราชวังแวร์ซาย แล้วก็มีอะไรเนี่ยกรองปาเล่อะ ไม่รู้จักอะแล้วมี จัตุรัสคองคอร์ดโอ้น่าจะออกมาใส่กีฬาหลายประเภทเลยครับ ผมว่าคราวนี้มันน่าสนใจตรงที่ว่าแต่ละจุดเขาเอาแลนด์มาร์คมาเป็นเขาเรียกว่าสถานที่แข่งขันกีฬานะฮะ อย่างเนี้ย เนี่ยตรงเนี้ยพระราชวังแวร์ซาย เป็นแข่งกีฬาขี่ม้าแล้วก็ปัญจกีฬา นี่หน้าปารีสหน้าหน้าเขาเรียกว่าอ่ ไอเฟลทาวเวอร์ก็จะมีแบบแข่งวอลเลย์บอลชายหาด นะครับ นี่กองปาเล่ก็คือฟันดาบเทควันโดนี่ในกองปาเล่นะครับหรือว่าเป็นจัตุรัสคองคอร์ดก็มีบาสเกตบอลมีเบรกแดนซ์มี หลายอย่างเลยครับอืมมีสเก็ตบอร์ดด้วยมี บี เอ็ม เอ็กซ์ ด้วยนะครับ โหเรียกว่าสุดจริงๆสำหรับเอ่อ Olympic ที่ปารีสครั้งนี้แล้วตรงนี้ครับเป็นทำเนียบนักกีฬาที่แบบน่าสนใจนะครับอ่าถ้าเป็น Olympic ก็จะมีน้องเทนนิสมีปอป้ออะไรเงี้ยครับมีหลากหลายคนเลยทีเดียวที่อาจจะเป็น ตัวแทนความหวังในการ ลุ้นเหรียญรางวัลนะครับอาจจะเป็นไปได้ในขณะที่พาราลิมปิกของเราก็มีหลายคนเช่นกันที่แบบว่า มีโอกาสลุ้นเหรียญเหมือนกันนะครับยังไงถ้าใครสนใจก็ลองมาที่สามย่านมิตรทาวน์กันได้เขาก็จะมีรายละเอียดมากมายนะครับ แล้วด้านหน้าก็มีเหมือนแบบแบบสวยงามเหมือนกันถ้าไม่ขี้เกียจเดี๋ยวผมพาไปดูอีกทีนึงนะครับ อ่าเนี่ยผมให้ดูทางเข้า นี่จริงๆตรงนี้มันคือทางเข้าอะเนาะ แล้วก็ต้องเดินวนนะเนาะ อ่าเนี่ยครับ มีเป็น อัปเดตรายชื่อนี่ มีพวกเรียก คิว อาร์ code เพื่ออัปเดตรายชื่อนักกีฬาได้ด้วยนะครับทางพาราลิมปิกตรงนี้เป็น Olympic เกม เฮ้ยก็ work เลยนะครับ work เลยถ้าใครสนใจก็มาดูกันได้ครับเนี่ยฮะ มาปั๊บที่สามย่านมิตรทาวน์ก็จะเจอตัวนี้เลยครับอันนี้เป็นด้านหน้านะครับก็คือแบบ Olympic เลยตรงนี้จำลองเหมือนเป็นแบบจุดสตาร์ทของอ่าประเภทกรีฑานะครับ ฝั่งขวามือตรงนี้ก็จะเหมือนเป็นจำลองคล้ายๆเหมือนชองอลิเซ่ ประตูชัยของเขาเนาะ แล้วก็ด้วยสปอนเซอร์ต่างๆมากมายครับมี ยกน้ำหนักแต่ว่ายกไม่ได้หรอกครับในชองเอลิเซ่ส่วนด้านขวามือก็จะเป็นเรื่องของสปอนเซอร์และเดี๋ยวผมพา เดินไปดูนะฮะ นี่ ประมาณนี้ก็คือเชียร์นะครับแล้วก็แบบ start your possible นี่ มีสายเชียร์ต่างๆแล้วมีรถมาจอด นี่น่าจะเป็นเหมือนเป็นโปสการ์ดอะไรสักอย่างมั้งครับที่แบบว่าเขียนแล้วก็แบบให้กำลังใจนักกีฬาได้ด้วย ครับ นี่เขียนเสร็จปั๊บก็ เอามาติดนี่เอามาแขวนไว้ตรงนี้ฮะ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นนักกีฬาน่าจะเป็นแบบว่าทาง เอ่อโตโยต้าสนับสนุนด้วยหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ฮะนี่ start your impossible นี่ครับ อ่าเริ่มต้นสร้างสิ่งที่แบบเหมือนประมาณเป็นไปไม่ได้เนี่ยเออพยายาม ทำให้เป็นไปได้ไปด้วยกันอะไรประมาณนี้นะฮะนี่ Paris ก็ไปยืนตรงนั้นได้มั้งแล้วก็อารมณ์แบบว่า มีเหรียญคล้องคออะไรประมาณนี้ฮะ อ่ะ ประมาณนี้ครับ